ถ้าคุณท่านทำผิดโดยตั้งใจกับไม่ตั้งใจ ผลมันต่างกันนะ มาตรา ห้าสิบเก้า ของประมวลกฎหมายอาญากำลังพูดถึงเรื่องนี้เลย กระผมจะเล่าให้ง่ายสุดๆ ว่ามันเกี่ยวกับความรับผิดยังไง การกระทำโดยเจตนา คือคุณท่านรู้ว่าตัวเองจะทำอะไร แล้วดันเลือกจะทำสิ่งนั้นอยู่ดี เช่น ตั้งใจขโมยของ อันนี้ไม่หลอกตัวเองแล้วว่าทำไปเพราะบังเอิญ แบบนี้คือเจตนา เล็งไว้แล้วว่าอยากทำ แต่ถ้าการกระทำโดยประมาท เช่น ขับรถเร็วเกินไป ไม่ได้อยากชนใครเลย แต่ดันเกิดเหตุ คุณท่านไม่ได้ตั้งใจ แต่ไม่ได้ระวังให้ดีพอ แบบนี้เรียกว่าประมาท กรณียกเว้นคือ ถ้าทำไปแต่ไม่มีความตั้งใจ หรือไม่มีความประมาทจริงๆ เช่น ความจำเป็นขาดสติ หรือป้องกันตัวแบบไม่มีทางเลือก แบบนี้กฎหมายก็จะใจดีให้ไม่ต้องรับผิดทางอาญา เอาเข้าจริง องค์ประกอบของความผิดทางอาญามีสามอย่าง หนึ่ง การกระทำ เช่น ขโมย เตะ ทำร้าย สอง เจตนาหรือประมาท คือจิตใจคิดยังไง สาม เหตุยกเว้นความผิด ถ้ามีกฎหมายบอกว่าไม่ผิดก็รอด สรุปก็คือ ก่อนกฎหมายจะลงโทษใคร ต้องดูทางการกระทำและความคิดในหัว แล้วก็ดูด้วยว่ามีข้ออ้างแก้ตัวได้ไหม กระผมว่าเข้าใจแบบนี้ก็เก่งขึ้นอีกขั้นแล้วละคุณท่าน